ในคลิปนี้ผมจะพามาดูแนวทางการใช้ซับวูฟเฟอร์นะครับในระบบรถยนต์นะครับใช้ในบ้านนะครับในระบบโฮมเธียเตอร์ในบ้านนะครับ อ่านี่นะครับ หลายท่านยังสงสัยนะครับว่าใช้ยังไงนะครับอยากจะลองบ้างนะครับอันนี้ผมลองให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าใช้ยังไงบ้างนะครับให้ดูก่อนนะครับภาพรวมนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่าซับวูฟเฟอร์อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตู้กับดอกของรถยนต์เลยนะครับ อ่านี่เป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับ อ่านะฮะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเลือกมาเลยนะครับจะเอาสิบนิ้วสิบสองนิ้วก็แล้วแต่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อ่านี่ครับตัวตู้กับดอกนะครับ ของรถยนต์นะครับยกมาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น power cut D นะครับ cut D ก็เอายี่ห้อไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็จะมี switching นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่านี้นะครับอันนี้เป็น switching นะครับก็จะประกอบกันด้วยสามส่วนประมาณนี้นะครับ อ่าไล่มาจากต้นทางเลยนะครับเป็น switching นะครับ อ่าไล่สายมานะครับ ไล่สายเข้ามาที่ตัว power cut D นะครับ แล้วก็ไล่ไปที่ตัว ดอก subwoofer กับตู้ตัวนี้นะครับผมอ่านี่ฮะห้องค่อนข้างมืดนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าต่อยังไงนะครับ เมื่อมีสามอย่างนี้แล้วนะครับก็จัดการต่อกันเลยนะครับจากระบบเดิมๆของเรานะครับ ยกตู้ซับวูเฟอร์ของระบบ โฮมเธียเตอร์ออกไปก่อนนะครับ ตู้นี้ก็แนะนำเป็นสิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วนะครับแนะนำเป็นตู้ที่เป็น ตู้เดี่ยวแบบนี้นะครับตู้เปิดนะครับเนี่ยตู้เปิดจะได้ความแรงแรงปะทะดีนะครับ ไอ้ตู้ฟาดตู้อะไรที่เป็นดอกคู่นั้นก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับมันจะวางแล้วมันจะไม่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นตู้ อ่าตู้เปิดตู้เดี่ยวๆเลยนะครับที่ สามารถยกขึ้นยกลงในรถนะครับอันนี้เราก็ ยกมาใส่ที่บ้านเลยนะครับ เลือกตู้ที่มันสวยๆหน่อยนะครับเวลาวางแล้วมันจะได้ดูกลมกลืนกับระบบของเรานะครับ อ่าตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วนะครับเป็นแบบตู้เปิดนะครับเนี่ยจะมีช่องลมอยู่ด้านล่างนะฮะ อ่าแล้วก็ power cut D นะครับเลือกให้มันเหมาะสมกับดอกของเรานะครับ ดูสเปคของดอกนะครับ อ่ารายละเอียดเราจะไม่ลงลึกนะครับ อ่าเลือกที่ตัววัตต์สูงๆหรือว่าคุณภาพดีหน่อยก็จะได้เสียงที่ดีนะครับ อ่านะฮะเลือกให้มันแมทกับดอกนะครับให้มันขับดอกได้สบายนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น อ่า switching นะครับ เลือกเอาที่ แอมป์เยอะๆหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแอมป์แท้นะครับ อ่าเรียกว่าจ่ายกระแสไฟได้ ต่อเนื่องสบายเลยนะครับเอาที่แอมป์เยอะๆไว้ก่อนนะครับผม อ่าเอาแอมป์เยอะๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องพ่วงกับแบตเตอรี่แล้วนะครับอ่ามาดูการต่อของผมนะครับ อ่านี่เป็น switching นะครับ ผมจะทำสายไฟใหม่นะครับ เอาสายไฟเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับป้อนเข้าไปนะครับ เสียบกับปลั๊กผนังนะครับ แล้วผมจะคั่นด้วยนี่ฮะสวิตช์ อ่านี่ฮะ สวิตช์เปิดปิดป๊อกแป๊กนะครับ เราจะได้ เปิดปิดตรงนี้เลยนะครับตามปกติเนี่ยถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วไฟมันจะติดเลยนะครับ อันนี้เรามาคั่นสวิตช์ไว้นะครับเปิดปิดตรงนี้นะครับ พอเปิดปุ๊บไฟมันก็จ่ายเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็เรามาดูด้านหลังนะครับ อ่านะฮะสายไฟก็เลือกเอาที่เส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับผมหรือถ้าเป็นสายไฟที่ เขาติดมากับตัว switching ก็ได้นะครับเส้นนั้นก็ได้นะครับอันนี้ผมเคยลองแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่นี่มันไม่สายแก่ใจนะครับเลยเปลี่ยนเส้นใหญ่หน่อยนะครับ อ่าแล้วก็เดินสายไฟมาที่ อ่าด้านหลังของ power นะครับผม ก็เดินปกติเลยนะครับ แล้วนี้ อ่าขั้วรีโมทนะครับผมคั่นด้วยป๊อกแป๊กอย่างนี้นะครับ เวลาเราปิดเปิดก็เปิดตรงนี้เลยนะครับหรือถ้าใครจะต่อตรงเลยก็ได้นะครับ เวลาเราเปิดที่ switching นะครับ ไฟมันก็จะวิ่งเข้ามานี่เลยนะครับก็เป็นการเปิดเลยนะครับแต่นี่ผมคั่นไว้นะครับจะคั่นหรือไม่คั่นก็ได้นะครับไอตัวเจ้ารีโมทตัวนี้นะครับ อ่าจาก power คัดดีนะครับ ก็ต่อสายลำโพงนะครับ เข้าไปที่ด้านหลัง subwoofer นะครับ อันนี้นะครับ เข้าไปด้านหลัง subwoofer นะครับ อ่าแล้วก็สัญญาณเข้า นะครับก็มาจากด้านหลัง เอ วี อาร์ นะครับนะฮะ มาจากด้านหลัง เอ วี อาร์ นะครับลากสายสัญญาณ subwoofer นะครับ เข้ามาที่ จากด้านหลัง เอ วี อาร์ นะครับเข้ามาที่ line in ตัวนี้นะครับผม อ่าแค่นี้เราก็จะได้สัญญาณมาแล้วนะครับ อ่าเลือกเอาสายซับวูเฟอร์ที่คุณภาพดีๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นสายเส้นเดียวก็ได้นะครับเสียบเข้า เสียบเข้ารูเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาสายหนึ่งออกสองแบบนี้นะครับเข้าสองรูเลยก็ได้นะครับสัญญาณก็จะแรงขึ้นนะครับผม อ่าเพียงแค่นี้นะครับก็จะได้ซับวูเฟอร์มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เป็นระบบอ่า passive นะครับ ถ้าระบบเดิมๆที่เราใช้อยู่ของบ้านนั้นก็จะเป็น Active Subwoofer นะครับก็คือมีขยายในตัวนะครับ แต่นี้เป็น Passive นะครับก็คือมีส่วนขยายด้านนอกนะครับ อ่าก็เลือกให้มัน match กันนะครับ Power Class D กับ ดอกนะครับเอาที่มันขับดอกได้นะครับ ส่วน Switching นะครับ ก็เลือกเอาที่แอมป์เยอะๆหน่อยนะครับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแอมป์แท้นะครับ ก็จะจ่ายกระแสไฟได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องคั่นแบตนะครับเรียกว่าทดสอบให้แล้วนะครับเพียงพอเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เอามาขับตัวข้างล่างนี้นะครับอันนี้ผมทดลองนะครับแต่แต่ไม่ได้ใช้งานนะครับอันนี้วางไว้ยังไม่ได้รื้อออกนะครับ อ่านี่นะครับ ส่วนเจ้าตัว ซับวูเฟอร์นะครับ อันนี้เป็นตู้มือสองนะครับ ก็เลยสภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ตู้นะครับ ผมก็หาเขาเรียกว่าสไปซ์หรือเปล่าครับที่วาง นะฮะ อ่านะฮะลองไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับนะฮะ ให้มันแน่นหนาแข็งแรงนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ระบบ ซับวูเฟอร์รถยนต์มาใช้ในบ้านแล้วนะครับ เนื่องจากไฟรถยนต์เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ต้องมี switching แปลงไฟก่อนนะครับเนี่ยนะ switching แปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ นะครับ มาเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ บางท่านเอาแบตมาคั่นด้วย อันนั้นก็ได้นะครับ แต่มันไม่ค่อยสวยงามและไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ในการใช้งานระบบดูหนังนะครับซับวูเฟอร์มันไม่ได้อัดหนักหน่วงแบบ ฟังเพลงตุ๊บๆในรถยนต์นะครับ เพราะนะเพราะฉะนั้นการจ่ายกระแสไฟก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับ ลองต่อกันเล่นดูนะครับผมแล้วท่านจะได้ระบบ ซับที่เรียกว่าลืม ซับบ้านไปเลยนะครับ ใน rate ไม่ถึงหมื่นนะครับ กินซับบ้านขาดเลยนะครับ ถ้าหูท่านไม่เทพอะไรมากมายนะครับ อ่าถ้าเล่นแบบบ้านๆเราก็ทดลองดูนะครับ เรียกว่าสะใจแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ตัว แบรนด์ของดอกแล้วก็ของ power นะครับ ถ้าคุณภาพเสียงก็ไปตามราคาไปตามแบรนด์นะครับผม อ่าก็ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจแล้วยังมีคำถามคาใจนะครับ ก็ถามเข้ามาใต้คลิปกันได้เลยนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าเรียกได้ว่า ตั้งแต่ผมเคยใช้ซับบ้านมาหลายตัวนะครับ มาเจอตัวนี้เข้าไปนี่เรียกว่าถูกอกถูกใจเลยนะครับนะฮะถอดไม่ลงเลยนะครับ เรียกว่าเบสนี่หนักหน่วงเลยนะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของดอกแล้วก็ power คัดดีด้วยนะครับผม อ่า ให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับผมสงสัยก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ